สำหรับคลิปนี้นะฮะท่านผู้ชมนะครับผมน้าป๊อป 3D จะพาไปดูรถเกี่ยวข้าวโพดนะครับผมนะฮะเป็นโมเดลของปานเจริญการช่างนะฮะ2023 นั่นเองนะครับผมสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Farming Simulator 22 นะครับผมวันนี้เราก็อยู่ช่องน้าป๊อป 3D นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมพาไปเกี่ยวข้าวโพดนั่นเองนะฮะนี่ก็จะถึงฤดูการเกี่ยวข้าวแล้วนะฮะแต่ก็แถวนี้เนี่ยฮะก็จะเป็นเนินนะครับผมเขาเรียกอะไรนะบ้านดอนนะฮะ ก็จะมีข้าวโพดนะครับผมนะฮะให้เก็บเกี่ยวช่วงนี้นะครับผมนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะพาไปชมรถนะฮะผมนะว่าจะเอาคันไหนไปนะครับผมนี่เลยนะฮะอันนี้เป็นโมเดล 2023 นะครับผมนะฮะ ของอู่ปานเจริญนั่นเองนะครับผมนะเก็บเกี่ยวรวงทองนะครับผมคันนี้ก็ อัปเกรดนะครับผม ช่วงล่างนะมีสีนะครับผมที่แตกต่างออกจากเดิมนะฮะวันนี้ก็ปากเกี่ยวข้าวโพดนะครับผมเป็นของไทยเจริญนะฮะ ของปานเจริญยังไม่ทำนะครับผมนะโอเคก็ใช้ได้นะครับผมนะใช้รวมกันได้นะครับผมนะวันนี้เราก็จะใช้คันนี้นะฮะในการ บรรทุกข้าวโพดนะครับผมนะนี่ก็เป็นฮิโน่ซูโม่นั่นเองนะครับผมซูโม่ นะฮะคันนี้ก็มาในแบบโอ้โหเขียวแบบเขียวใบตองนั่นเองนะทุกคนนะฮะสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะ นี่ก็มาในรูปแบบของคอกไม้นะครับผมนะฮะประมาณนี้เลยเป็นรถในจินตนาการนะครับผม <laughs> ประมาณนี้วันนี้นะฮะก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะฮะขอคนหนึ่งไลค์แล้วกันนะฮะเป็นกำลังใจให้ช่องน้าป๊อป 3D นะครับผมนะฮะ แล้วก็ฝากกดไลค์นะครับใครที่ชอบแบบไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลยนะฮะ เดี๋ยวจัดให้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเทรลเลอร์ของเราก็เป็นคันนี้นะครับผมนะฮะแท็กซี่ส่วนบุคคลนั่นเองนะฮะ <laughs> เป็นกิก้านะครับผมนะฮะ2023ครับคันนี้เนี่ยแต่งในรูปทรงของแท็กซี่นะเป็นหัวลากนะครับผมนะฮะแล้วก็ หางโรเบตนะครับผมนะประมาณนี้เลยเนี่ย3ล้อนะครับผมเอ้ย <laughs> ล้อ3เพลานะทุกคนนะฮะ <laughs> พูดผิดนะฮะ โอเคนี่เราก็อยู่ในโชว์รูมของ จอห์นเดียนะครับผมนะฮะก็มาเสื้อไหลนะฮะโอเคเดี๋ยวเรานะฮะ พา คันนี้ขึ้นเทรลเลอร์กันเลยนะครับผมกระโดดขึ้นไปเลยนะฮะฟังเสียงนะครับผมคันนี้ได้จูนเครื่องใหม่นะฮะก็จะแรงขึ้นนะทุกคนนะฮะ ผมขับไปดูว่ามันแรงขนาดไหนนะฮะ นี่ดูทุกคน ออกตัวให้ดูก่อนนะมันแรงขนาดไหนนะฮะ นี่นะฮะคล่องตัวคล่องตัว <laughs> พอพอพออย่าโชว์เยอะ <laughs> คันนี้เป็นแรงสะใจนะทุกคนนะฮะกระชากเลยฮะเวลาขับ นี่ ไปขึ้นกันเลยทุกคน เดี๋ยวโชว์ขึ้นแบบนิ่มๆเลยทุกคนนะ นิ่มตรงไหนวะ <laughs> ช่วงนี้ก็ใกล้ถึงฤดูการเกี่ยวข้าวแล้วทุกคนนะฮะก็ รอชมรถใหม่ๆกันได้เลยนะ ครับทางช่องน้าป๊อป 3D นะใครที่เข้ามาใหม่ยังกดติดตามฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผม นี่สวยงามครับคันนี้ เกี่ยวกับพวกกันดูสักหน่อยละกันนะครับ นี่พ่อหนุ่มคนนี้นี่หล่อนะฮะหล่อ ลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นนะฮะ <laughs> เก็บบันไดก่อนจึ๊กนะฮะระบบไฮดรอลิกเลยนะคันนี้ นี่นิ่มๆเลยทุกคนนะฮะ โอเคไปครับผม ตีวงสักหน่อยนะฮะ หัวลากหัวลาก ใช้ เทเลอร์ธรรมดาไม่ได้นะปากกับพวกมันยาวนะ ติดนะครับผมติดบันไดนะครับผมก็เลยต้องใช้ โลเบตนะ หัวลากนะครับผม นี่เดี๋ยวเราตัดภาพไปที่ แปลงข้าวโพดกันเลยนะครับ โอ้ยชนอะไรวะเนี่ยชนป้ายนะทุกคนโอ้โหระวังระวัง นี่มาถึงแล้วฮะ ก็ ติดอะไรวะ พุ่มไม้โอ้โหพุ่มไม้เรียงติดซะงั้น พี่น้องอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเข้าไปจอดข้างในนี้เลยนะทุกคน ทุ่งหญ้าทุ่งหญ้า นี่วางบันไดลงนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเอาคัน นั้นมาด้วยแล้วกันนะครับผมนะฮะวาร์ปไปเลย นี่พ่อหนุ่มคนนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องนะคันนี้นะฮะเป็นเดินหอมนะฮะผมนะบ๊อบได้จัดเสียงมาใหม่ทุกคน ไปฟังกันดูนะว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ นี่โอ้โห รู้สึกว่าเสียงมันดังไปหรือเปล่าทุกคนนะ ดังไปขออภัยนะ ดูโอ้โหหอบโหด ไปกันเลยครับผม ใส่เสียงโบนหวานเลยทุกคนนะ นี่ดู <laughs> แม่โทนสีเขียวนี่สวยงามนะทุกคนนะ นี่เลยจอดรอตรงนี้นะฮะทุ่งหญ้าทุ่งหญ้านะทุกคน ไปเดี๋ยวเราเอารถเกี่ยวลงกันเลยนะครับผม โดดขึ้นบันไดจึ๊ก แม่สะกิดป้ายเมื่อกี้เกือบร่วงนะทุกคนนะฮะ ค่อยๆลงลูกพี่ <laughs> แม่เหยียบหญ้านี่ไม่ล้มเท่าไหร่นะคนนะ นี่ดูแรงขนาดไหน แปลงข้าวโพดเราก็ประมาณ5 ไร่นะทุกคนนะ โอเคเดี๋ยวเรากางอุ้งก่อนแล้วกัน มันสุกหรือยังเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะทุกคนนะ <laughs> สักครู่สักครู่นะครับ โอเคครับผมเมื่อสักครู่นี่ข้าวโพดมันยังไม่สุกนะทุกคนผมก็เลยไปปรับนิดหนึ่งนะฮะนี่เหลืองอ่อยเลยฮะทุกคน โอเคไปกันเลยฮะ ถ้ามันยังเขียวยังมันจะเกี่ยวไม่ได้ทุกคนนะนี่นะครับผม อ้าว เอฟเฟกต์ไม่ออกนะทุกคน <laughs> ฟางไม่ออกฟางไม่ออก แต่เกี่ยวแรงมากนะทุกคนนะวิ่ง25 กิโลเมตรเลยนะฮะตอนนี้ เฮ้ยต้นไม้ต้นไม้ ไม่ค่อยได้เล่นปานเจริญเกี่ยวกับโพดนะฮะ ไม่ได้เล่นเลยแหละ <laughs> ต้นไม้อะไรบังเยอะแยะอย่างวะเนี่ย มองได้แต่มุมนี้นะทุกคน ตัวตนของคนจริงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูมุมมองภายใน นี่โอ้โห ข้าวโพดเต็มๆนะฮะทุกคน สุกงอมเลยนะ ไม่ค่อย work เท่าไหร่มุมมองภายในนี่นะ อ่ะดูข้างนอกดีกว่านะครับ ใครที่เข้ามาใหม่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามช่องน้าป๊อปด้วยแล้วกันนะครับเนาะ นะฮะรถสวยๆแรงๆนะครับผมนะส่วนใครที่สนใจ mod นะก็ติดต่อเพจ ล่างคลิปได้เลยนะครับผม เนี่ยข้าวโพดแห้งๆนี่เขียวดีนะทุกคนนะ แดดกำลังสวยเลยนะฮะ ระวังด้วยนะต้นไม้นะทุกคนนะฮะโอ้โหเขียวนี่เฉียวเหลือเกินนะทุกคน นั่นไงใส่ต้นไม้ไปแล้วนะ ฟันหักแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ห่างๆหน่อยก็ได้หรือพี่โอ้โห ไม่ต้องชิดขนาดนั้น อันนี้เป็นโมเดล 2023 นะทุกคนนะ ก็ยังไม่มีที่ไหนมาก่อนนะครับผมนะก็ น้าป๊อป 3D นะฮะช่องแรกของ YouTube นะครับผม สำหรับหมด ปานเจริญ 2023 นะครับ ยาวไปยาวไปนะฮะ ไล่เก็บขอบนี่ก็เกือบเต็มอุ้มเลยทุกคนนะ ในเฉพาะแค่ เดินรอบนะครับผม <laughs> เกือบเต็มแล้วนะ มุมมองภายในมันแคบเกินไปทุกคนนะผมไม่ค่อยชอบเล่นเท่าไหร่นะ เวลาทำคลิปนี่ผมก็จะ ดูมุมมองภายนอกนะทุกคนนะฮะ จะได้เห็นตัวรถนะฮะ ทุกคนสังเกตว่า รุ่นปานเจริญนี่ไม่ค่อยปรับเปลี่ยนอะไรนะครับผมนะ เพราะว่าเจ้าของอู่บอกว่าของมันดีอยู่แล้วนะฮะก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะฮะ ก็จะ เปลี่ยนแค่บางจุดเท่านั้นเองนะทุกคนนะ เฮ้ยทำไมมันเลี้ยวเบี้ยวๆวะ เป็นไรเนี่ย เหมือนมันลื่นถลายเข้าไปนะทุกคนเมื่อสักครู่ ไม่มีลงนี้ซะก่อน สวยงามนะทุกคน ใครที่ชื่นชอบก็กดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะทุกคนนะ ก็จะมีแจกบางคันนะครับผมนะฮะใน Farming 19 นะทุกคนนะเข้าไปดาวน์โหลดกันได้เลยในเพจนะครับผมใต้คลิปนะ ก็ฝากเข้าติดตามเพจด้วยแล้วกันนะครับ นี่ก็เป็นเพจที่เปิดใหม่นะตอนนี้ก็ยอดติดตามทะลุ 1,000 แล้วนะก็ขอบคุณทุกท่านที่ เข้าไปกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผม ก็ข่าวสารข้อมูลต่างๆนะฮะ โปรโมชั่นนะครับผมในการลดราคาของมอดนะครับผม ในเกม Farming Simulator นะฮะ ทั้งเกือบทุกภาคนะทุกคนนะครับผมนะก็ จะอัปเดตข่าวสารลงไว้นะครับผมไปติดตามไว้เลยนะ ได้ไม่พลาดนะครับผมนะ โปรโมชั่นดีๆเด็ดๆนะครับผมทางน้าป๊อป 3D แล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็มาสักหนึ่งอุ้มแล้วกันทุกคนเนาะ มันจะยาวเกินไปนะฮะ เดี๋ยวต้องไปแก้เรื่องระบบเอฟเฟกต์ ฟางของไอ้ข้าวโพดนะ มันไม่ออกนะฮะทุกคน เกี่ยวดีครับเกี่ยวดี ขออนุญาตไปทางอู่ปานเจริญด้วยแล้วกันนะครับผมนะฮะที่ จำลองโมเดลนะครับผมนะฮะมาลงในเกมนะ ก็ถือว่าเป็นการโปรโมทไปในตัวนะครับผม <laughs> เอารถ เกี่ยวแบบไทยนะมาลงเกมนะทุกคนนะ คันนี้เป็นสเตนเลสด้านนะทุกคนนะครับผมโอ้โหดู คันนี้ดูแบบสมจริงมากเลยนะ <laughs> เท่าที่ผมทำมานะคันนี้คือว่าแบบตั้งใจทำเลยนะ เป็นรถที่แบบ ก็มีคนทำมาก่อนนะแต่ว่าเราก็ชอบเหมือนกันนะครับผมก็เลยแบบ อยากสร้างลองสร้างเองบ้างนะครับผมนะก็ ทำได้นะทุกคนไม่ยากไม่ยากนะ ถ้าเราเอาเข้าจริงนะฮะ ตอนแรกผมก็อึ้งกันว่าทำได้ยังไงนะฮะพอเราลองทำเองก็ ไม่ยากเกินไปนะครับผมนะถ้าเราจะพยายามนะทุกคนฝากด้วยแล้วกันนะวัยรุ่น <laughs> เต็มแล้วทุกคนนะเดี๋ยวเราลองไป เทใส่รถเลยแล้วกันนะครับผม อ้าว รถเราจอดอยู่ฝั่งไหนวะเนี่ย ไม่เป็นไรฮะรถเราแรงนะฮะขับไปเลยแล้วกัน นี่เป็นไงทุกคน แรงสักอย่างแรงสักอย่างฮะ เยอะ อะไรวะขึ้นก้อนหินหรือเปล่าเมื่อสักครู่ เต็มแล้วเต็มแล้ว เห็นแต่หัวไวๆฝั่งนู้นนะ โอ้โห ต้นไม้นี่ชนไม่ได้ทุกคนนะ เด้งกลับเลยนะระวังด้วยนะ <laughs> ต้นไม้แถวนี้แข็งมากเลยทุกคนนะ ขนาดพุ่มไม้เล็กๆเมื่อสักครู่นี่โอ้โห เด้งกลับเลยอ่ะ นี่ไปทุกคนหนึ่งอุ้ม แม่รถนี่ก็จอดไกลซะเหลือเกินนะทุกคน เดี๋ยวผมย้ายไปใกล้ๆดีกว่านะฮะทุกคน นี่สวยงามนะฮะ หนึ่งอุ้มครับผมจัดไปนะทุกคนนะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยกันนะใครที่อยากชมยังไงก็ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่นะครับผมบ๊ายบาย